สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบสามนาทีเรื่องเด่นเศรษฐกิจกับเด่นบัญชาชุมชัยเวชนะครับก็โหมโรงกันเลยครับเพราะว่าเป็นมาตรการที่เรียกว่าเหนือคาดหักปากกาเซียนนะครับและในขณะเดียวกันจะกระตุ้นเศรษฐกิจมากน้อยแค่ไหนเราดูรายละเอียดว่าใครจะได้อะไรยังไงกันบ้างกันนะครับวันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะครับได้มีมติอนุมัติออกมาเป็นที่เรียบร้อยซึ่งวงเงินส่วนใหญ่ก็จะเน้นการกระตุ้นเศรษฐกิจคือตั้งวงเงินไว้สูงถึง สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบหก ล้านบาทสำหรับสามโครงการที่ผ่านการอนุมัติในวันนี้นะครับถามว่าเอาเงินมาจากไหนล่ะนะครับก็จะมาจากพระราชบัญญัติเงินกู้ห้าแสนล้านบาทนั่นเองครับก็เพื่อช่วยเหลือและก็เยียวยาบรรเทาผลกระทบจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า ให้กับกลุ่มที่มีความเปราะบางทางรายได้และต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะครับสามโครงการเริ่มสตาร์ทโครงการแรกครับคนละครึ่งเฟสห้านี่แหละครับเรียกว่าเหนือคาดหักปากกาเซียนนะครับเฉพาะโครงการแรกคนละครึ่งเฟสห้าเนี่ยตั้งวงเงินสูงถึง สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้านบาทและเป็นโครงการที่มีการตั้งวงเงินมากที่สุดในสามโครงการนี้นะครับได้คนละเท่าไหร่คนละแปดร้อยบาทใช้ได้กันเท่าไหร่ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อวันและใครได้รับสิทธิ์มีคนที่จะได้รับสิทธิ์โครงการนี้ ยี่สิบหกจุดห้า ล้านคนเริ่มกันตั้งแต่หนึ่งกันยายนจบสามสิบเอ็ดตุลาคมสองเดือนนะครับต่อมานะครับคนที่เคยใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสสี่เดิมทำยังไงล่ะครับทีนี้ก็สามารถยืนยันสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเฟสห้าผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังโดยเริ่มยืนยันได้ตั้งแต่สิบเก้าสิงหาคมนี้นะครับและพอยืนยันเสร็จปั๊บเนี่ยก็ใช้จ่ายเงินครั้งแรกนะฮะภายในสิบสี่กันยายนทีนี้ถ้าพ้นกำหนดไปแล้วเนี่ยถูกตัดสิทธิ์ทันทีเลยนะครับนอกจากนี้ก็เปิดให้ประชาชนเนี่ยที่เคยได้รับสิทธิ์มาตรการหรือโครงการอื่นๆของรัฐที่มีการใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังก็สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสห้าได้เหมือนกันโดยผ่านแอปเป๋าตังหรือจะเข้าเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า สิงหาและเริ่มใช้สิทธิ์พร้อมกันตั้งแต่ หนึ่ง กันยายนนี้เป็นต้นไปนะครับดูอีกสองโครงการต่อนะฮะก็คือโครงการผู้ช่วยเหลือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสาม ล้านคนส่วนโครงการสุดท้ายก็คือกลุ่มขอโทษฮะแล้วก็มีกลุ่มเปราะบางอีก สองจุดสอง ล้านคนแล้วสำหรับโครงการที่สองนี่ได้เงินช่วยเหลือไป สองร้อย บาทต่อคนต่อเดือนเริ่มตั้งแต่กันยายนยาวถึงตุลาคมเพราะฉะนั้นแต่ละคนที่อยู่ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้ สี่ร้อย บาทต่อคนนะครับทั้งสามโครงการนี่นะฮะจะช่วยรักษากำลังซื้อในระบบเศรษฐกิจและคาดว่าจะมีเม็ดเงินเติมเข้าสู่เศรษฐกิจในปีนี้จำนวน สี่หมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทนะครับซึ่งก็คาดหวังครับว่าอัตราขยายตัวเศรษฐกิจประเทศไทยนั้นก็น่าจะขยับกระเตื้องได้สักประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดภาระการใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนแถมไปเพิ่มรายได้ให้กับผู้ประกอบการรายย่อยและก็ผู้ผลิตที่เข้าร่วมโครงการนะครับมาฟังซุ้มเสียงจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ซึ่งเป็นเจ้าของโครงการที่เสนอไปเอาบอกงี้ครับคือเหตุผลในการออกคนละครึ่งเฟสห้านี่นะฮะก็เห็นว่าการบริโภคภายในประเทศเนี่ยมันแผ่วนะเพราะว่าราคาสินค้าสูงน้ำมันแพงขณะเดียวกันธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่าจะขึ้นดอกเบี้ยซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อกำลังซื้อของพี่น้องประชาชนส่วนวงเงินเนี่ยนะฮะตัดลดเหลือแปดร้อยบาทต่อคนนั้นก็เห็นว่าเศรษฐกิจปัจจุบันเนี่ยฟื้นตัวดีเมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้นความช่วยเหลือภาครัฐก็ควรลดลงตามความเหมาะสมนะครับ แปดร้อย อาจทำให้หลายคนผิดหวังพอสมควรนะครับแต่ว่า